ที่หน้าดู ถ้าเราล้างหน้าสะอาดจริง มันจะไม่มีไอ้ขี้ไคลหลุดออกมาครับ มันไปดึงมาตามรูขุมขนที่ตกค้างอะฮะเวลาเราเช็ดใช้สำลีเช็ด มันลงไปไม่ถึงลึกข้างในอะครับ แต่ครีมตัวนี้มันดึงออกมาหมดเลยครับนะฮะเนี่ยแล้วก็เช็ดนะครับเขาบอกว่าไม่ต้องแบบลงแรงขัดเหมือนครีมขัดหน้าทั่วไปนะแสบผิวหมดครับไอ้ตัวนี้ลงธรรมดาเลยนะครับนะเราล้างหน้าอะไรธรรมดาทั่วไปเสร็จปุ๊บนะฮะเช็ดหน้าให้แห้งเลยครับ แล้วก็เอาเจลตัวเนี้ยบีบแต้มนะฮะตรงหน้านะครับ นิดหน่อยพอละนะครับ แล้วก็เริ่มขัดวนแบบนี้ครับ นะฮะไม่ต้องแรงนะครับอ่าอย่างตอนนี้ผมไม่มีน้ำล้างวันนี้ต้องเอาน้ำล้างออกนะครับ เราก็ปัดออก <laughs> ปัดออกแบบนี้ อ่านะครับนะปัดออกแบบนี้นะครับ แล้วเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราค่อยใช้เอาครีมบำรุงของ ยี่ห้อนี้นะครับมาลงทับอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะ กลิ่นหอมด้วยลองดูครับ นะฮะ ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ใช้ดีนะครับ แล้วก็ลูกค้าคนไทยนี่ถือว่า ซื้อเยอะมากนะครับ บ้านเราขายแพงนะครับ ขายแพงมากนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีไปวางขายตามห้างด้วยนะครับ ยี่ห้อซันจุนบิตัวเนี้ยนะครับ ตัวครีมขัดนะครับ มันเป็นรายการที่นะครับ นะครับยี่รายการไหนครับดูนี่ ยี่สิบครับ เจลขัดนะฮะเจลขัดหน้าใสเนี่ยหนึ่งขวดราคา สี่พัน เยนนะครับ นะก็บอกว่า เดือนหนึ่งอ่ะใช้ประมาณสองครั้ง ไม่ต้องขัดทุกวันไม่จำเป็นเลยครับ เดือนหนึ่งอ่ะนะครับนะขัดหน้าเราอ่ะสักสองครั้งพอละประมาณอาทิตย์ละครั้งหรือว่าสองอาทิตย์ครั้งก็ได้ ดังนั้นขวดละขวดไซส์สองร้อยมิลลิลิตรเนี่ยนะครับ นะใช้ได้ประมาณหกเดือนครับ สี่พัน เยนตกเป็นเงินบาทถ้าตีไปขวดละ หนึ่งพันสองร้อย ใช้ได้สี่เดือนนี่ถือว่าถูกมากนะครับ แล้วประสิทธิภาพนี้เรียกว่าสุดยอดนะครับ นะฮะ แล้วก็มันมีตัวการันตีนะครับนะครับ ตัวการันตีเรื่องความปลอดภัยบนผิวหน้าของเราเนี่ยนะครับนะรับรองอยู่ตรงฝาตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นสินค้า Made in Japan ล้านเปอร์เซ็นต์ มีขายเฉพาะญี่ปุ่น only ครับนะเมืองไทยไม่มีครับ แต่ว่าไปดูในอินเทอร์เน็ตได้ว่าคุณสมบัติมันดียังไง ไปดูในอินเทอร์เน็ตซันจุนบีลอง search หาดูนะครับนะบ้านเราขายอยู่ประมาณขวดละ สามพัน บาทนะครับ นะ สามพัน บาทอ่า นะครับบำรุงอ่ะขัดเสร็จแล้วนะฮะแล้วปัดให้เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะให้ตัวบำรุงตัวนี้ครับ ตัวนี้คุณสมบัติคล้ายๆกับเอ่อ essence ของ เอส เค ทู ครับแต่ เอส เค ทู Essence แพงมากนะครับนะเจอตัวนี้ตีตลาดจบข่าวเลยครับ เอส เค ทู ตอนนี้ เอส เค ทู นี่เป็นผลิตภัณฑ์ของญี่ปุ่นนะครับ นะแต่ว่าตอนนี้ซันจุนบีออกมาตีตลาดนะครับ ตอนนี้ยอดขายก็เลยตกนะฮะ อันนี้เป็นครีมบำรุงครับ นะฮะอันนี้กลิ่นซากุระนะทั้งครีมขัดแล้วก็ตัว บำรุง water cream ครับตัวนี้เราเรียกว่า water cream นะครับรายการที่ เท่าไหร่เนี่ยยี่สิบนะยี่สิบเอ็ดอ่า water cream ครับนะฮะตัวนี้เขาบอกว่ามันมีส่วนผสมทั้งคอลลาเจนนะฮะพวกคอลลาเจนนะครับแล้วก็ช่วยนะครับกระชับรูขุมขนนะครับกระชับรูขุมขน บี คิว สิบ นะครับแล้วก็จะมีตัวโปรตีนตัวหนึ่งครับที่ว่าญี่ปุ่นเขาเป็นคนคิดค้นขึ้นมาครับนะฮะเป็นตัวโปรตีนสายโปรตีนในไม่รู้ของเขาช่วยกระตุ้นในตอนที่เราขัดลอกเซลล์ผิวเก่าออกไปนะครับนะมันจะมีตัวโปรตีนตัวหนึ่งครับผสมอยู่ในเนื้อครีมกระตุ้นครับให้สร้างเซลล์ผิวใหม่ๆขึ้นมากลบครับนะที่เขาบอกว่าหน้าเด้งเป็นตูดเด็กก็เนี่ยแหละครับที่หน้าคนญี่ปุ่นอ่ะนะฮะขาวๆใสๆก็ตัวนี้เลยนะครับอ่ะวิธีใช้เหมือนเดิมครับบีบลงไป นะครับประมาณเอาพอประมาณแบบใหญ่กว่าเม็ดถั่วแดงหน่อยหนึ่ง นะฮะ นะครับ แล้วเราก็ลูบครับมันจะเป็นเนื้อครีมสีขาวนะ นะข้างในเขาจะใส่ทองคำเปลวลงไปนะครับเพื่อความไบรท์นะครับก็จัดการลูบไปเรื่อยๆครับตอนที่เราขัดแล้วนะ ลูบไปเรื่อยๆลูบไปเรื่อยๆจนเนื้อครีมสีขาวเนี่ยมันซึมเข้าไปใต้ผิวหนังครับ สุดท้ายเนี่ยมันจะแตกตัวออกมาเป็นน้ำแร่ครับเนี่ยมันจะเป็นน้ำใสๆออกมาเลยครับ นะไอตัวบำรุงมันซึมเข้าไปสู่ผิวชั้นในละ นะครับแล้วก็ทิ้งความชุ่มชื้นเป็นน้ำแร่เอาไว้เนี่ยนะฮะเนี่ยเปียกๆเลยนะ นะฮะตัวนี้ใช้วันละครั้งก็โอเคละก่อนนอนก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้ ร่วมกับครีมบำรุงที่เรามีอยู่แล้วก็ได้แต่แนะนำว่าต้องลงตัวนี้ก่อน เหมือนกับ essence ของ เอส เค ทู ที่เรามาตบอ่ะอ่าเราเปลี่ยนตัวนั้นไม่ต้องใช้ถ้าหมดของ เอส เค ทู ไม่ต้องใช้เอาตัวนี้มาใช้ได้เลยนะครับในเดือนหนึ่งเราจะรู้เลยว่าผิวมันกระชับขึ้นครับไอ้ที่เป็นรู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 เยอะๆเนี่ยมันเริ่มแบบเล็กลงครับนะฮะตัวเนี้ยดีกว่าของอ่าอะไรอะ ชิเซโดโคเซ่หรือว่าพวกอ่าฮาดาลาโบอีกนะฮะคุณสมบัติดีกว่าคนละเรื่องเลยครับนะตัวเดียวจบนะครับแล้วจะลืม เอส เค ทู ไปเลยนะฮะ ทีนี้มันไม่มีขายตามร้าน เครื่องสำอางทั่วไปครับนะเพราะว่าต้องไปขายอยู่บนสายการบิน เอ เอ็น เอ เท่านั้นนะครับแต่ว่าบริษัทนี้เขาเป็นเอเย่นจำหน่ายด้วยนะครับเราสามารถสั่งได้ตัว water cream ตัวนี้นะครับขวดละ หกพัน เยนครับขวดหนึ่งใช้ได้ประมาณสามเดือน สามถึงสี่ เดือนขึ้นอยู่กับว่าเราใช้เยอะขนาดไหนนะครับนะอย่างผมใช้อยู่เนี่ยขวดหนึ่งผมจะใช้อยู่ประมาณสามเดือนครับ สามเดือนนะครับราคา หกพัน เยนก็ตีประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับนะสามเดือนสี่เดือนเนี่ยก็ถือว่าถูกนะนะบางคนบอกว่าไม่แพงนะแต่ต้องดูว่ามันใช้ในปริมาณที่น้อยไม่ได้เยอะนะครับอ่ะลองดูครับขัดเสร็จแล้วใช่ไหมอ่ะ